มาเจ้า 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 มากิ๋นพิซซ่ากั๋นเจ้า วันนี้อบพิซซ่านะคะ วันนี้มีพิซซ่าหยังฮู้ก่อ ใส่ไข่เข้าไป ใส่พริกขี้หนูเข้าไป ใส่ผักโขมเข้าไป ใส่มอสซาเรลล่า ใส่มะเขือเทศเจ้า แล้วก็ใส่ชีสเยอะๆ เลยเจ้า นี่ชีสนะคะ ยังบ่หมดเลย ใส่ชีสไปเกิ่งถุงก่อนนะ ชีส 500 กรัม ใส่ไป 250 สุดยอดเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า พื้นเราไม่ต้องใช้อันมะเขือเทศก็ได้เด้อ บ่ต้องใช้โทมาเทนมากนะคะ ใจ๊ไข่เลยเจ้า มาเจ้า มาเจ้า เดี๋ยวดูนะคะว่าจะออกมาเป๋นจาใด อบ 200 องศาเจ้า เปิดไว้แล้ว 15 นาทีละ เต๋าฮ้อนแล้ว เดี๋ยวเอาลงได้เลยค่ะ เอาลงได้เลย เต๋าฮ้อนแล้ว อบประมาณ 10 นาทีก็กิ๋นได้เลยเจ้า วันนี้มากิ๋นพิซซ่าตวยกั๋นเจ้า พิซซ่าแซ่บๆ พิซซ่ามอสซาเรลล่านะคะ